วันนี้ก็เป็นวันที่2ของเดือนเมษายน ได้คุยเรื่องอะไรดี เมื่อวานนี้ได้พูดพาดพิงถึงพระศรีอารย์ ฮะ วันนี้ต่อดีไหมดีนะ เอางี้ก่อนก็แล้วกัน การปฏิบัติกรรมฐาน ขอทุกคนจงอย่าลืมความตาย เข้าใจไหม เราลืมหรือไม่ลืมมันก็ต้องตาย ถ้าคิดความตายไว้เสมอ พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นคนที่มีความไม่ประมาท ถ้าเราไม่ประมาทในชีวิต จิตก็คิดสร้างความดีไว้เรื่อยๆในที่สุดถ้าตายจากความเป็นคน อย่างเลวที่สุดก็เป็นเทวดาและนางฟ้า อย่างกลางก็เป็นพรหมโลก อย่างดีที่สุดก็ไปนิพพาน เพราะว่าคำว่าตายกับกายคตานุสติ ถ้าสักก็เรียกว่า คำว่าตาย มันก็มีความหมายว่าเราก็นึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าร่างกายเป็นเราจริงเป็นของเราจริงมันก็ต้องไม่ตาย อันดับแรกให้คิดว่าการที่เราเจริญกรรมฐานเพราะว่าเราไม่ต้องการความเกิด ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยไม่ตายต่อไปอีก อันดับแรกนะ มาประการที่สอง ญาติโยมที่มาใหม่ ให้ใช้อานาปานสติกรรมฐาน คือรู้ลมหายใจเข้าออก กรรมฐานกองนี้จึงมีความสำคัญมาก สมาธิจะทรงตัวหรือไม่ทรงตัวอยู่ที่อานาปานสติกรรมฐาน ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานสติกรรมฐานนี่ เป็นกรรมฐานน้ำกายสังขารคือระงับทุกขเวทนา ก็ตัวอย่างไม่ยาก เมื่อปลายเดือนที่แล้ว เขาฉีดสีเข้าไปที่ปอด เขาบอกมันปวด พอก็เริ่มฉีดฉันจากอานาปานสติหลับไปเลย มันปวดหรือไม่ปวดก็ไม่รู้ ใช่ไหม ถ้าเราใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกคำว่าอานาปาเป็นภาษาบาลี กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่ อันนี้เป็นสมาธิ เพราะว่าคำว่าสมาธิแปลความตั้งใจ ตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจิตมันอยู่ในจุดนั้นก็ถือเป็นสมาธิ ต่อมาก็ใช้คำภาวนา คำภาวนานี้ไม่จำกัด แต่ญาติโยมพุทธบริษัทที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ง่ายดีนะ ง่ายดีแล้วมีอานิสงส์มาก นี่เป็นการเบื้องต้นนะ อย่าลืมว่าคำว่าสมาธิคือการตั้งใจ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องพระศรีอานหน่อย เอาสักหน่อยเดียวนะ สัก2 ชั่วโมงครึ่ง ดีไหม พระศรีอานท่านบอกว่า คนต้องการจะเกิดทันสมัยท่าน ให้ปฏิบัติในศีลห้ากบฏ10ให้ครบถ้วน ศีลห้าด้วยนะ กบฏ10ด้วย เมื่อกี้นอนคนเดียวหาเพื่อนคุยไม่ได้ ก็ขึ้นไปหาพระที่บ้าน บ้านใหม่นะ บ้านที่สร้างไว้นานแล้วแต่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ พอจะไปอยู่เขาจริงๆเขตปิด ใช่ไหม ไปหาพระท่านแล้วคุยกับท่าน ท่านก็บอกว่าอยากจะพบพระศรีอานไหมผมอยากพบ ท่านก็เรียกพระศรีอานมา เพราะฉะนั้นพระศรีอานตามปกติสวยมาก เครื่องประดับแพรวๆแพรวๆมากหลายสี ก็ถามท่านบอกว่าทำไมจึงให้ทำสีขาวสีใสอย่างเดียว ท่านบอกว่าจะได้ไม่เกิดกิเลสในสี บางคนก็ชอบสีนั้นบางคนก็ชอบสีนี้ใช่ไหม ความจริงปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผล ท่านบอกว่าต้องการสีใช้สีใสอย่างเดียว ทีนี้ต่อมาก็ถามท่านบอกว่า ทำไมจึงแนะนำคนแค่ศีลห้ากบฏ10ท่านก็บอกว่าศีลห้าก็ดีกบฏ10ก็ดีมารวมกันแล้วเป็น11ข้อ มีอะไรบ้างจำได้ไหม หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พฤติกรรมในทางกายนะ ต่อศีลห้านิดหนึ่ง คือไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจาไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่ส่อเสียดเขาแตกร้าวกัน ไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล ถ้าบอกสองตอนนี้ทั้งทางกายก็ดีวาจาก็ดี เป็นพื้นฐานของสวรรค์กับพรหมโลก เข้าใจไหมท่านแก่ ว่าถ้าทำได้สองอย่าง ก็ไม่เกิดบนสวรรค์เกิดในพรหมโลก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราตั้งใจเพื่อจะละจริงๆละการไม่ฆ่าสัตว์ ละการไม่ลักทรัพย์ ละการไม่พฤติกรรม ละความไม่ดื่มสุราไม่ไร ละเลยนะ แล้วก็ตั้งใจไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ไอ้ตัวตั้งใจไว้เนี่ยจะไม่ละเมิดมันเป็นสมาธิ ถ้าสมาธิยังอ่อน เราก็ไปเกิดบนสวรรค์ ถ้าสมาธิเข้มข้นเราก็เกิดเป็นพรหมโลก ทีนี้มาทางจิตใจสามข้อ ข้อที่หนึ่ง อภิชฌา ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรม ตัวนี้มันตัวตัดโลภะความโลภโดยตรง ยับยั้งความโลภ ตัดรากเหง้าของกิเลส สอง ไม่ผูกโกรธไม่พยาบาท ไม่จองล้างไม่จองผลาญใครโกรธแล้วก็โกรธไป ความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผลาญใครแล้วก็แล้วกันไป ข้อที่สามสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ คือเห็นอริยสัจสี่นี่ตัวสุดท้ายนะ ยากไหม ก็เป็นว่า ถ้าเราละไม่คิดความถึงความโลภ ไม่ตั้งใจผูกโกรธ และไม่ตั้งใจฝ่าฝืนคำสอนพระพุทธเจ้าเอาอย่างอ่อนก่อน อย่างนี้ก็เป็นพื้นฐานของพระอรหันต์ ก็เป็นว่ากรรมบท10นี่เป็นพื้นฐานของนิพพาน ฉะนั้นพระศรีอารย์ยังต้องการแค่สองอย่าง อย่าลืมนะ อันดับแรกใหม่ๆ ขอเป็นการค่อยๆยับยั้ง มันจะเลิกทีเดียวนั้นไม่ได้แน่นอน อยู่ๆเราก็จะไม่ฆ่าสัตว์บ้างไม่ลักทรัพย์บ้างไม่ประพฤติผิดในกามบ้าง ไม่ดื่มสุรามีอะไรบ้าง แต่ทุกคนต้องมีศีลอยู่แล้ว เราจะมีครบไม่ครบไม่ทราบนะ ศีลต้องมี5 ข้อนี้ไม่ขาดหมดใช่ไหมเจ้าแก่ คนทุกคนมีอยู่แล้วไม่ข้อหนึ่งก็มั่ง2 ข้อมั่ง3 ข้อมั่งที่เขาเหลืออยู่นะ ไอ้ที่จะไม่ค่อยเหลือคือโกหก ที่ข้อนี้หลุดง่ายหน่อยนะ แต่ถ้าต้องใช้กาวติด <laughs> มันก็มีบกพร่องบางข้อ นี่พื้นฐานจริงๆ ที่เราจะรักษาศีลได้ หรือรักษากำหนดสิบได้ ก็มีคุณสมบัติสองอย่างควบคู่กันคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร เราคิดรักชาวบ้านสงสารชาวบ้าน ก็เหมือนกับรักตัวเองสงสารตัวเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะการฆ่าสัตว์ จะมีจิตใจโหดร้ายเป็นการสร้างศัตรู ในเมื่อเรามีศัตรูเราก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่มีความสุขเราก็ไม่มีความสุข เมื่อข้อที่สองทรัพย์สินต่างๆ ของใครที่หามาได้ต่างคนก็หวงแหนว่าเพราะหวังความสุขจากทรัพย์สิน ในเมื่อเราไปลักไปขโมยเขาเขาก็ไม่ชอบใจเรา แล้วก็สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นที่เราได้มา ถ้าไปคดโกงเขาบ้างแล้วขโมยเขาบ้าง มันก็ไม่คุ้มความแก่มันกันแก่ไม่ได้ กันความป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้การพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่ได้กันความตายไม่ได้จะมาทำไม สิ่งนี้ข้อที่สาม เจ้าชู้มากเกินไป เอาแค่พอดีพอดีนะ ยังมีคู่ครองแค่เพียงแค่5 คนให้พอดีพอดี พอถึง7 คนก็ห้ามสมัครผู้แทนเมืองแขกนะ <laughs> เลย7 คน ศีลข้อที่สามถ้าเราระงับได้ คนในปกครองของเราก็มีความสุข เราก็มีความสุขทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ลูกหลานที่เกิดมาใหม่จะไม่เป็นคนดื้อด้านว่านอนสอนง่าย ถ้าละศีลข้อที่สี่ได้ถ้าเกิดใหม่จะมีวาจาเป็นทิพย์ ถ้าละศีลข้อที่ห้าได้เกิดใหม่ จะเป็นคนมีความสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจคือไม่เป็นโรคปวดศีรษะ ไม่เป็นโรคเส้นประสาท แล้วก็ไม่เป็นโรคบ้า เมื่อเราตั้งใจควบคุมกำลังใจของเราแบบนี้ ว่าเราจะมีเมตตาหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดผิดในการไม่ดื่มสุราและมีไร เราจะพูดแต่วาจาจริงพูดแต่วาจาไพเราะ ด้วยการไม่กล่าววาจาหยาบ แล้วก็ไม่กล่าววาจาส่อเสียดเขาแตกร้าวกันไม่กล่าววาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล การควบคุมกำลังใจอยู่ได้เพราะอาศัยสมาธิ ถ้าขาดสมาธิการคุมใจก็คุมไม่อยู่ แต่ว่าใหม่ๆก็เผลอบ้างของธรรมดา เมื่อเราค่อยๆยับยั้งมันไม่ช้าก็ชิน แต่ต้องจะใช้เวลานิดหน่อยนะ เมื่ออารมณ์ชินเกิดขึ้น คำว่าชินก็หมายความละจนชินไม่ต้องระวัง คือเรื่องการฆ่าสัตว์เป็นต้นไม่มีแน่นอน ถ้าชินแบบนี้ท่านเรียกว่าฌานฌานก็คือความชิน ในเมื่อจิตเป็นฌานอย่างนี้ตายจากความเป็นคนก็ไปเป็นพรหม และต่อมาสำหรับ มโนกรรมข้อที่สามมโนกรรมสามอย่างทางจิตใจ ก็หนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นโดยไม่ชอบธรรม นั่นก็หมายความว่าถ้าศีล ห้ามสุดเพียงมือนะ ศีลนั้นถ้าไม่ลักศีลไม่ขาด ถ้าลักของเขาศีลขาด ตอนนี้แต่ว่าใจมันอาจอยากจะลักก็ได้ใช่ไหม ใจนี้ชอบใจว่าจะของเผลอที่เอาสักหน่อยดีไหม ถ้าจะหยิบของเขามาก็เกรงว่าศีลจะขาดเลยไม่หยิบยังไม่จะห้ามใจ จะมากำหนดสิทธิ์นี้ห้ามใจเลย เอาใจเข้าไปยับยั้งหมายความชื่นชื่อว่าทรัพย์สมบัติถ้าไม่ใช่ของเรา เราไม่ต้องการมัน ทั้งนี้เลยว่าของเขาขาย ถ้าของเขาขายเราอยากจะได้หาตังค์ไปซื้ออันนี้ไม่ห้ามข้อนี้นะ ไม่ถึงข้อนี้ อาจจะเพียงว่าอยากจะลักเขาอยากจะขโมยเขานี่ไม่มีในจิตใจของเรา ค่อยๆยั้งตัว เกิดมา มโนกรรมข้อที่สอง ความโกรธยังมีอยู่แต่ยับยั้งความโกรธไว้ไม่จองล้างไม่จองผลาญ ข้อที่สามสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกหมายความเชื่อพระพุทธเจ้าทุกอย่าง ที่ท่านสอนมาทั้งหมด นี่อย่างอ่อน ถ้าหากว่าทำได้อย่างอ่อนแบบนี้อย่างน้อยก็เป็นพระโสดาบัน ต้องเป็นพระโสดาบันขั้นโกลังโกละไม่ใช่สตคตุง ขั้นที่สองนะขั้นกลาง พระโสดาบันมีสามขั้นหนึ่งเอกพีชี สองโกลังโกละสามสตคตุงสตคตุงไม่แค่รักษาศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ารักษากบฏ10บริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้างพร่องไปนิดหน่อย ในสุดก็บริสุทธิ์แต่ว่าต้องระวัง อย่างนี้เป็นสตคตุง ถ้าเป็นเอกพีชีก็หมายความเรารักษากบฏ10ครบถ้วนโดยไม่ต้องระวัง ไม่ต้องระวังมันก็ไม่ละเมิด อย่างนี้เป็นโสดาบันขั้นเอกพีชีมีบารมีสูง ถ้าเกิดอีกเป็นคนอีกชาติเดียวก็ไปนิพพาน แล้วที่มาข้อที่สาม ทางจิตใจ จิตใจได้เป็นพื้นฐานของพระอรหันต์นะ กิเลสมันมีแค่สามตัวรากเหง้าจริงๆหนึ่งโลภะความโลภ สองโทสะความโกรธสามโมหะความหลง อันนี้เป็นรากเหง้าของกิเลส ถ้าเราถอนรากถอนเหง้าได้หมดกิเลสก็หมดไป เพื่อการจะถอนรากถอนเหง้าจริงๆจังครั้งเดียวครั้งสองครั้งมันก็ไม่ไหวต้องค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆใช้สมาธิคือสติสัมปชัญญะ ถ้าไประวังว่าทรัพย์สมบัติของใครใครเขาก็รัก คือจะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคือชื่อการอยากได้ทรัพย์สมบัติใครไม่มีในจิตใจของเรา ความโกรธอาจจะยังมีอยู่ แต่ไม่จองล้างจองผลาญใคร ตอนนี้ขั้นเข้มแข็งนะขั้นที่สุดท้าย สัมมาทิฏฐิเห็นอริยสัจ เห็นอริยสัจเพราะอะไรเพราะหนึ่งอริยสัจมีสี่อย่างหนึ่งทุกข์ สองเหตุให้เกิดทุกข์ สามความดับทุกข์ สี่การปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ ถ้าเราเห็นจริงๆแค่ข้อเดียวคือทุกข์ เท่านี้พอแล้ว ถ้าทุกคนเห็นทุกข์ ทุกคนก็ไม่อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป เพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยความทุกข์ มีอะไรเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความหิวความกระหาย เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ถ้าเรายังขืนเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ให้ความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็มีกับเราทุกชาติ เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้ ฉะนั้นในเมื่อเห็นทุกข์ในอริยสัจก็หาทางตัดทุกข์คือหวังไปนิพพาน การหวังไปนิพพานทำยังไงก็ทำอย่างว่าน่ะ ปูพื้นฐานของพระศรีอานท่าน เราปฏิบัติตามท่านเพื่อศาสนาของท่าน แต่ปฏิบัติตามท่านเพื่อบรรลุมรรคผลในชาตินี้ด้วยมันเหมือนกัน ถ้าชาตินี้เรามีความเข้มแข็งในกำหนด10เราก็เป็นอรหันต์ในชาตินี้ ถ้าความเข้มแข็งยังไม่พอ เขาก็เกิดเป็นเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างคอยพระศรีอาน เมื่อพระศรีอานตรัส ตามธรรมดาพระพุทธเจ้าเทศ เทวดานางฟ้ากับพรหมเนี่ยฟังมากกว่าคน เขามาฟังกันนะ และการบรรลุมรรคผลก็บรรลุมากกว่าคน เพราะเทวดานางฟ้าหรือพรหมก็ดีไม่มีงาน ไม่ห่วงการหุงข้าวเย็นนั่นไง หุงข้าวเย็นก็ไม่ห่วงหุงข้าวเช้าก็ไม่ห่วงใช่ไหม ไม่ห่วงข้าวส้วม เทวดาไม่มีส้วม ใครจะตายเป็นเทวดาเป็นนางฟ้านะขี้ให้ดีนะขี้ให้หมดท้อง เดี๋ยวจะไปนั่งปวดอีกไม่หาส้วมไม่ได้ ก็เป็นว่าเทวดานางฟ้าหรือพรหมท่านไม่มีกังวล เวลาฟังเทศก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าเทศเรื่องอะไรท่านก็ทราบ พระเจ้าเทศเรื่องนรกเขามีตาทิพย์เขามีร่างกายเป็นทิพย์เขาก็เห็นนรก พระเจ้าเทศเรื่องคนเป็นทุกข์ มีอายุน้อยเขาก็มองเห็น เห็นตามนั้น พระเจ้าที่เทศเรื่องพรหมเทวดาเขาก็ทราบ ต่อมาก็อีกข้อเดียวพระเจ้าจะเทศเรื่องนิพพาน เขาก็ใช้ปัญญาพิจารณาเขาสามารถระลึกชาติได้ เขาจะถอยหลังชาติของเขาไปเอง ว่าก่อนจะมาเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเขามาจากไหน เขาก็ทราบว่ามาจากคน บ้างมาจากสัตว์บ้าง สัตว์ก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้นะ ฉะนั้นก็เป็นไม่ได้นะ อย่างโคศกเทพบุตร ตายจากคนเกิดเป็นสุนัข ตายจากสุนัขเกิดเป็นเทวดา เห็นไหมล่ะ แต่จะนึกว่าสัตว์เดรัจฉานเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นได้ ในเมื่อศาสนาพระที่อ่านท่านเกิดท่านตรัสถ้าเราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าจะดีกว่าเกิดเป็นคน เพราะไม่มีกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถามท่านแล้วท่านบอกว่าตามธรรมดาคนมีสี่เหล่า มีอุคติตัญญู มีบารมีเต็มและมีปัญญามาก แนะนำเป็นแค่หัวข้อก็มีความเข้าใจบรรลุมรรคผล สามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พูดย่อๆอย่างที่พระเจ้าเทศนาวักกลิบอกวักกลิ บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคต เพียงแค่นี้ท่านบรรลุอรหันต์เลย สองวิปติตัญญู มีบารมีเต็มแต่ว่าปัญญาอ่อนไปหน่อย แค่หัวข้อย่อๆไม่เข้าใจต้องอธิบายให้ฟัง เล็กๆน้อยๆอย่างพยศ พระยศฟังเทศครั้งแรก อนุปปุพิกถา5 ข้อ ฟังจบเป็นพระโสดาบัน ต่อมาตอนสายพ่อไปตามพระเจ้าเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ฟังครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้เรียกว่าวิปจิตัญญูนะ ต่อไปก็เนยยะ พวกเนยยะนี่ก็หมายความว่าต้องสอนกันมากหน่อย ถ้าสอนน้อยจะไม่เข้าใจ นี่ก็มาเปรียบเทียบ กับที่พระสิทธาที่อ่านท่านตรัสแล้วบอกว่า พวกรักษากำหนด10ได้ครบถ้วน ทั้งวันปกติและวันพระ พวกนี้เป็นอุคติตัญญู หมายความถ้าพบท่านท่านเทศสั้นๆ เมื่อกี้นี่คุยกันนะ เทศสั้นๆเพียงแค่หัวข้อจะบรรลุมรรคผลทันที ต่อไปพวกรักษาวันปกติก็รักษาได้ดี วันพระก็รักษาได้ดีแต่บางทีก็บกพร่องบ้าง เป็นนิดๆหน่อยๆต้องระมัดระวังอยู่ยังต้องระวัง อย่างนี้เป็นพวกอันดับที่สอง หมายความเทศแต่เพียงหัวข้อยังไม่เข้าใจชัด เทศซ้ำครั้งที่สองจะเข้าใจชัดบรรลุอรหันต์ ต่อมาก็พวกที่รักษากำหนด10วันปกติไม่ค่อยจะสมบูรณ์แบบใช่ไหม เผลอเองบ้างตั้งใจเผลอบ้าง ยังไงต้องแก่ นะแต่ว่าวันพระรักษาได้ปกติ เฉพาะวันพระ กำหนด10กับศีลห้าเนี่ยแน่นอนไม่ขาดไม่บกพร่อง แต่วันปกติบกพร่องบ้างท่านบอกว่าพวกนี้พวกนัยยะ ต้องสอนกันหลายครั้งจึงจะได้บรรลุมรรคผล ก็เป็นนั้นว่าบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชน ที่เราปฏิบัติกันนี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำหนด10ก็จงอย่าคิดว่าจะไป นิพพานในศาสนาพระที่อ่าน ตั้งใจว่าเราจะต้องนิพพานในชาตินี้ แต่ถ้าบังเอิญจริงๆมันไปไม่ไหว เมื่อพลาดจากชาตินี้ก็ไปพบพระศรีอานแน่ ให้ตั้งใจให้แน่วแน่ไว้สองอย่างคือหนึ่งต้องการนิพพานชาตินี้ ถ้าหากว่าชาตินี้นิพพานไม่ได้ขอทำ ศาสนาพระศรีอาน ก็เป็นว่า จบดีไหม หรือยังไม่ดี ก็เป็นว่าสอนแค่นี้ก็พอแล้วมั้งนะ ที่ถามท่านบอกคนสมัยของท่านอายุมากไหมท่านบอกว่ามาก ถามว่ากี่หมื่นปีท่านไม่ตอบ แต่ท่านบอกว่าคนในสมัยของท่านนี่บอกคนสวยทุกคน คนรวยทุกคน คนมีความสุขทุกคน เรื่องการทะเลาะวิวาทกันไม่มี ท่านบอกว่าที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ทุกคน มันหมายความคนในขอบเขตของท่านเท่านั้นเอง ไอ้คนนอกเขตนั้นมีอยู่ใช่ไหมอย่างพวกปทปรมะเนี่ยอย่างพวกปทปรมะเขาไม่เข้าเขตพุทธศาสนา เขาจะมีการรบราฆ่าฟันกันโดยเฉพาะคนในเขตของท่านเท่านั้น ที่ท่านที่เป็นสาวกของท่าน ก็เป็นว่า ท่านก็เลยถามท่านบอกว่าท่านจะบรรลุอายุเท่าไหร่ท่านไม่ตอบ ท่านตอบแต่เพียงว่าผมเป็นหนุ่มเต็มที่ผมก็บรรลุเป็นพระเจ้า ให้เต็มที่ของท่านมันกี่ปีไม่รู้นะ ถ้าไปโดนสมัยอายุ 80,000 ปีจะยุ่งเลย เป็นเด็กสัก 20,000 ปีใช่ไหม เป็นหนุ่มเป็นสาวสัก 20,000 ปี เป็นคนวัยกลางคนสัก 20,000 ปีเป็นคนแก่ 20,000 ปีนี่ยุ่ง ฉันแก่ไม่กี่ปียังแย่เลย เนี่ย ฉันแก่ไม่กี่ปียังแย่จะลุกไม่ไหวอยู่แล้ว ก็เป็นว่าขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ที่เราต้องนั่งภาวนากันนี่เป็นการฝึกการยับยั้งของใจ แต่จริงๆแล้วจะต้องมีสมาธิจริงๆในระหว่างที่ไม่ใช่นั่งภาวนา ให้อารมณ์มันทรงตัว เราตั้งใจไว้เพื่ออะไรตั้งใจเพื่อรักษากำหนด10ก็ให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ถ้าเราต้องการซื้อเขานี่ เขาไม่ห้ามนะไม่ใช่คนนี้นะ คือไม่อยากได้ทรัพย์ของเขาโดยที่เราจะลักขโมยเขาไม่มี เรายังมีความโกรธยับยั้งความโกรธไม่จองล้างจองผลาญเขา เราจะมีความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิ คือเห็นอริยสัจ เห็นทุกข์ของความเกิด ทุกข์ของความแก่ ทุกข์ของการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทุกข์ของการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์ของความตายจะเข้ามาถึง ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็จิตก็ไม่อยากจะเกิดต่อไป สิ่งที่ต้องการจะพึงได้ก็คือพระนิพพาน อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พูดมาพูดไปมันก็หมดแรง หมดแรงแล้วไงแก่แค่นี้นะ ตอนนี้ไปเราทุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน